นวัตกรรมมาอีกแล้วครับ GQ รอบนี้เป็นหน้ากากกันฝุ่น PM 2.5 ครับ แน่นอนครับชื่อ GQ มาแบบนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เพราะตัวนี้ป้องกันถึง 7 ชั้นครับ 7 ชั้นเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับชั้นนอกสุดจะเป็นผ้ากันน้ำเป็นแบบเหมือนจุดขายของ GQ เขาอยู่แล้วครับการกันน้ำนะ เพราะฉะนั้นพอกันน้ำปุ๊บพวกสารคัดหลั่งต่างๆ พวกละอองน้ำหรือแบบอะไรก็ตามเข้าไม่ได้นะครับ แต่ที่เด่นของเขาช่วงนี้คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยกันฝุ่น PM 2.5 ได้จริงครับอ๋อ และมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่มี 3 สี เด็กมีสีดำสีเดียวนะครับ ก็เลือกไซส์ถ้ามีเด็กก็ซื้อของเด็กผู้ใหญ่ซื้อของผู้ใหญ่นะครับ ที่สำคัญมีสาย 2 แบบ เป็นสายที่แบบคล้องหูธรรมดาหนึ่งและเป็นสายที่คล้องคอที่สามารถปรับระดับได้ด้วยเรียกว่าซื้อทีเดียวพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ซักได้ด้วยนะ พอแบบใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปซักมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับ ราคาเลยสูงหน่อย แต่บอกเลยว่ามากับนวัตกรรมและใช้ซ้ำได้ตัวนี้โอ้